อาบน้ำอยู่บ่เซาเทื่อ บัดนี้ก็เป็นนั่น หูข้างนี้ก็บ่ค่อยดี เป็นนั่น ไปหาหมอโรงบาลกลางเขาว่าป้าเดือนเป็นนั่นหินปูนในหู เลยเฮ็ดให้ป้าเดือนวิน เวลาเฮางวกพุ้นงวกพี้จั่งซี้ เขาเอิ้นว่ามันน้ำมันบ่ท่อกัน มันเดี่ยงมันอิหยังอะ เฮ็ดให้เฮาหน้ามืด วูบง่าย ตั้งแต่เป็นโรคหอบก็สิตายแล้ว ยังมาเป็นโรคนี้ตื่มอีกอยู่ โอ้ย ยังเป็นไขมันอีกบัดนี้ ไปกินยาละลายไขมัน เหมือนมื้อเช้าบ่ได้กินซ้ำ วินหัวหลายเลยบ่กินพี่น้องเอ้ย แฮ่งกินแฮ่งวินหัวก็เลยบ่กินซ้ำ สวัสดีค่ะ คุณสุชาติ ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณสุชาติ ป้าเดือนยังบ่ทันผ่านอยู่ ปานใดสิผ่านบุพี่น้อง คุณดาเต้นงอกๆ ยังบ่ได้ไปเบิ่ง <laughs> โอ้ <laughs> เต้นคักเต้นแน่ <laughs> ป้าเดือนเต้นบ่ได้คือเขาเจ้าหรอกพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปเบิ่งคุณดาเต้น <laughs> อันแนวเพิ่นผู้งามเนาะ รูปร่างหน้าตาเพิ่นดีดี ผิวพรรณวรรณะก็ดี เพิ่นเต้นมีแต่คนเข้าไปเบิ่งเพิ่น ตั้งแต่เป็นสาวคือสิผู้งามคัก อันนี้ขนาดได้ลูกได้ผัวแล้วยังผู้งามอยู่ คนอิหยังมาหุ่นดีอุบาทว์ให้ หุ่นบ่มีหม่องติเลยพี่น้องเอ้ย แขนขาบ่มีหม่องติเลย คนไปเบิ่งเพิ่นหลายหลาย สวัสดีทุกช่องเด้อ คุณสุชาติ สวัสดีทุกช่องเด้อค่ะเด้อ คุณดาเพิ่นน่ะเต้นยอกๆยอกๆอยู่พี่น้องเอ้ย ป้าเดือนน่ะเต้นบ่เป็นคือเพิ่นเนาะ หัวเข่าบ่ดี เต้นก็บ่ได้ดอก เทิงบ่ผู้งามคือเขาเจ้า <laughs> ส่วนสูงส่วนหยังป้าเดือนก็บ่ได้ดอก เพราะว่าป้าเดือนเฒ่าแล้ว <laughs> ป้าเดือนบ่ผู้งาม เบิ่งแหน่เขาเจ้าแหม ได้ยอดไลค์ยอดแชร์ตั้งหลาย เต้นนั่นเนาะ ดีอุบาทว์ให้เบิ่งแหน่พี่น้อง ป้าเดือนไปเบิ่งเขาเจ้า เขาเจ้าผู้งามงาม เขาเจ้าผู้งามงามพี่น้อง ป้าเดือนไปเบิ่งเพิ่นนี่นะ เพิ่นก็มาเบิ่งป้าเดือน ป้าเดือนก็ไปเบิ่งเพิ่น แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ได้มาเบิ่งดอก เพิ่นคาขึ้นอยู่ <laughs> เพิ่นคาขึ้นเต้นเนาะ <laughs> ยามมื้อคืนเพิ่น ป้าเดือนเปิดถิ่มไว้ ลาวก็มาให้อยู่ เพิ่นขาวขาวพี่น้อง คนหยังมาขาวคักขาวแน่ ป้าเดือนว่าแต่บ่ได้เคิ่งเพิ่นเนาะ ป้าเดือนบ่ขาว ป้าเดือนดำ ป้าเดือนเป็นคนดำแดง สิดำเลยก็บ่ดำดอก เขาเอิ้นดำแดง ดำแดงเขาเอิ้นสีอิหยังล่ะพี่น้อง เขาเอิ้นสีอิหยังน้อ บ่จัก สีขาวก็บ่ขาว สีดำก็บ่ดำ มันก็เลยเป็นพอกระเทินนี่ ตั้งแต่เป็นสาวก็ขาวกว่านี้จักหน่อยอยู่ดอก พอเฒ่ามาก็เลยบ่ขาวปานใด แต่ว่าขาขาวอยู่ แขนบ่ขาว ขาขาวพอเบิ่งได้อยู่ขา แต่ว่าแขนบ่ขาวพี่น้อง ผู้ลางคนเขาเจ้าแขนขาบ่ท่อกันเด้ แขนขาอันขาวท่อกันไปเบิดเด้ ของป้าเดือนล่ะขาล่ะขาวกว่าแขนแหม แขนป้าเดือนบ่ขาวคือขาเด้ ขาก็ขาวกว่าแขน ขนาดขาว ขาว ขนาดหัวเข่ากับบีแข้งป้าเดือนยังขาวอยู่ ขาบ่ขาวปานนี้ ป้าเดือนนั่นขาวอยู่ ขนาดป้าเดือนเฒ่าส่ำนี้ล่ะ ขาขาวอยู่ แต่ว่าแขนบ่ขาว แขนดำ จักเป็นอิหยังจั่งค่อยเป็นจั่งซั้น ผู้ลางคนนี่ ขากับแขนท่อกันเบิด ดำสีเดียวกันไปเบิด ของป้าเดือนนั่นขาขาวกว่าแขน แปลกคือหยังนี่ จักเป็นโรคอิหยัง เป็นโรคอัน <laughs> เคิ่งหนึ่งขาว เคิ่งหนึ่งดำ <laughs> เอาแขนมาเทียบกับขาผิดกันเลย ธรรมดาขานี่สิดำ แขนสิขาวเนาะ อันนี้ล่ะแขนละดำ ขาละขาว อันนี้ขาขาวจนว่าไปฮอดพุ้น เบิ่งเพิ่นเต้น